พี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้แม่หมายอุดรสิพาพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่จ้าพี่น้องก็เจ้าเปิด เอสเบเลนเฟสแล้วพี่น้อง จ้า มาเก็บพี่น้องเบิ่ง รถก็เจ้าจอดเต็มเลยพี่น้องอยู่ใกล้ๆป่าเห็ดเพิงที่แม่หมายอุดรมาเก็บเห็ดเพิงจ้าทั้งพี่ ทั้งพี่ จ้า ป่าเห็ดเพิง จ้า เก็บกันจ้าพี่น้อง กำลังแดงๆพ่อใหญ่นั่นบอกไอ้ฝากอุ่นเธอนะโอ้ยฝากอุ่นเธอนะว่าซั่นเพิ่นบอกให้ย่าง ไปข้างบนคนเก็บเต็มเลยพี่น้อง อุ้ยกำลังใหญ่ๆพี่น้อง งามเลยจ้า พี่น้อง เก็บจ้าเก็บวงกะคุแม่หมายอุดรออกมา <laughs> พ่อใหญ่โทรศัพท์เพิ่นยืนถ่ายอยู่พุ่นจ้า รออยู่พุ่น ว่ามันไกลพี่น้องเมื่อวานนี่ฉันก็มารถเมล์แต่ว่าฉันบ่ได้เอาเงินมาพี่น้อง ฉันไม่ได้เอาเงินมาฉันก็เลยเอ้ยกลับขึ้นไปอีก เอาต้นหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง บ่ทันได้ออกหลายพี่น้อง บ่ทันได้ออกหลายคนหลายไปถ่ายไกลเพิ่นเพิ่นสิว่าพี่น้องเห็นบ่ สวยๆมากเลยจ้าหัวใจจ้าจุ๊บๆจ้าพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาต้นหน่วยใหญ่ๆแดงๆพี่น้อง เอาไปเพื่อมันสุกความเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ ตรงนี้คือมะเขือเทศเลยจ้าพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน สตรอเบอรี่เฟสพี่น้อง เอามาซีให้พี่น้องเบิ่ง กลับมาทางนี้พี่น้อง แสงได้บ่ซีมพี่น้อง อืม เล็กเก้าคนนี้ คนมาเต็มเลยพี่น้อง แซ่บมากพี่น้อง จ้า คนคนเต็มเลยพี่น้อง เมื่อกี้แดดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บ่แดดพี่น้อง จ้า เก็บไปพี่น้อง เอาที่แบบว่าในแดงจัดพร้อมพี่น้องเพราะว่า สัวสิกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกไอ้ฝากคุณเธอคุณเธอสั่น ปูนคนพี่น้องเบิ่ง งอมงออยู่แมนเบิดจ้า อุ้ยขออภัยพี่น้อง เลอจ้าเลอ งามพี่น้อง ปาดหมากนี่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งสตรอเบอรี่พี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งเขาเจ้าก็นั่นเบิดแล้วพี่น้อง เดือนหนึ่งจ้ะ แดงๆ อู้พี่น้องป้าแม่ไม้อุดรเก็บเห็ดเพิ่งหวาน เก็บปีแรกก็เนี่ยพี่น้องฉันเห็นเมื่อวานนี่ฉันย่างมากับกีฬานะจ้ะ ฉันย่างมากับกีฬาฉันก็เลยมาเห็น เต็มเลยพี่น้อง งามจ้ะ เออลืมบอกพี่น้องว่าโลเท่าไหร่เนาะโลละ สอง สองสองยูโรหกสิบเซนต์จ้ะพี่น้องเอาแว่นคือตกรู้แทน น้องมึงลูกนี่จ้ะ ลูกเดียวพี่น้อง ว่าสิเกิดสองลูกด้วยนะพี่น้องเนาะบ่สมบูรณ์แบบจ้ะ <laughs> เป็นแฝดเป็นหยังไปจังซี่ละเนาะ มันบ่ทันได้สุกคักพี่น้อง มันได้สุกคักก็เจ้าเปิดแล้ว มันก็ค่อยๆเก็บไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง เดือนหนึ่งหวานอยู่นะพี่น้องซิมเบิ่งเมื่อกี้นี่ หวานอยู่จ้ะ หวานมากน้อยมากใหญ่พี่น้อง ฉันได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง คนหลายค่ะเขาเจ้าเก็บเอา เก็บเอาจ้ะ นี่เป็นไงพี่น้อง ใหญ่แน่น้อยแน่ละเนาะ เพิ่นเอาฟางถมไว้พี่น้อง อยู่สวนก็มีพอได้เก็บกินอยู่จ้าแต่ว่าก็บ่หลายเนาะ ก็บ่หลายคือจังอยู่นี่ มันเป็น Erdbeerenfest พี่น้อง ฤดูการเก็บสตรอเบอรี่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อันเอียงก็เอาหน่อไม้ฝรั่งที่สีขาวอยู่พี่น้องมันอยู่ไกลโพดนะ มันอยู่ไกล อยู่ไกลจากนี่โพด เจ้าเก็บไปเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิแดดแน่บ่แดดแน่ เกิงแดดเกิงบ่แดด ย่างมาไกลก็ปวดฉี่แล้วพี่น้องเลยบัดนี้ หน่วยใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง หัวใจจุ๊บจุ๊บ ผู้ใหญ่เจ้าของเพิ่นดีดีเด้อเว้าม่วน ถ่ายรูปได้บ่ซั่นยกล้อว่าซั่น ถ่ายโลดว่าซั่นแล้วว่า เมื่อวานมาบ่มีตังค์ เงือดหลายนะพี่น้องฉันก็บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ มาย่างป่าพี่น้อง ย่างป่าออกกำลังกาย หน่อยแน่ใหญ่แน่เหลืองแน่พี่น้อง กินบ่ทันนะพี่น้องเขาก็ต้องเอาประมาณส่ำนี้ กินบ่ทันดอกฉันก็เอาไปเพราะกินกัน เพราะตอนเราก็สิกินน้ำมั้งของเธอ แซ่บอยู่นะพี่น้องบ่แม่นอัน บ่จืดจ้า บ่จืด ซิม หลายหน่วยแล้วเมื่อกี้นี่ ซิมหลายหน่วยแล้ว พี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้อัน ทางนี่ ทางนี้อันให้คนย่างจ้ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ทอสันเพิ่นบอกว่า กลางคืนน่ะคนถือแลมเปอร์ว่าซั่น ถืออันไฟฉายมาส่องเก็บเอาว่าซั่นขโมยเอาว่าซั่น กันนักคือเพิ่นว่า <laughs> ซุมมาแล้วขโมยเอาของเพิ่นก็มี แต่เพิ่นเฮ็ดหัวกันอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่เฮ็ดหัวกันอยู่ มันติดกับสวนเขาบาลีจ้ะ คือละหน่วยนี่ เป็นแดงๆอยู่นี่ หน่วยประมาณนี้ก็โอเคนะพี่น้องเนาะ เรากินบ่ทันนะจ๊ะ กินบ่ทัน เอาเขียวแน่แดงแน่ไป กลุ่มกลุ่มเงี้ยกับสารวินเนี่ยนะพี่น้องโอ้หน่วยนี่เน่าจ้ะ ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง งามพี่น้อง เก็บจ้ะเก็บคนหลายหลายพี่น้องเจ้าเก็บไปเบิดแล้ว อยู่บ้านเฮาก็แถวเมืองเลยเด้อนะพี่น้องเนาะฉันเคยไปเที่ยวแถวเมืองเลย เพิ่นปลูกสตรอเบอรี่จังซี่ล่ะขายจ้ะ เอ้ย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 งามๆ จ้าพี่น้องคลิปนี้ยาวแล้วพี่น้อง มาอุดรก็สิขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่หมายอุดรนำเด้อจ้าเด้อ พามาเก็บผักสตรอเบอรี่พี่น้อง